สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะป้าเปียก็ คุณลุงเอาตอของจงอางขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วป้าก็จะเก็บ ขยะพวกนี้นะคะ แล้วก็ไปเก็บตรงที่จะวางของอันนั้นด้วยนะคะ ว้าว ทำไมป้าไม่เอามาใกล้ๆใช่ไหม เพราะว่าตรงนั้นน่ะ ป้าเอากระถางไว้ตรงนี้แล้ว เพราะว่าป้าเตรียมจะเก็บมุมนี้นะคะ นี่เอามาใส่ตะกร้าที่นี่เลย ก็จะง่ายกว่าเนาะ ป้าหอบมาไม่ยาก ป้า หอบมาเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ทิ้งข้างนอก เก็บไปใส่ตะกร้า ป้าตัดไว้เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ป้ามาตัดแต่งอันนี้เลย ต้นอะไรนะ ต้นหูเสือซึ่งเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ ที่เรียงอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นผักกินได้ด้วย ป้าตัดออกเมื่อวานนี้ แล้วก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ ก็จะเก็บออกไปทิ้งด้วยกัน เก็บดอกไม้ รวมต้น คนละกิ่ง ไม่รักกิ่ง จึงจืดจางเหมือนม้างคู่ชม ไหมจองก็จะมาช่วยได้อยู่เรื่อยเลย ดูที่ล่ะ เดี๋ยวยายเสียเอาอันนี้ไปทิม นี่ มาขวางทางทางหนาได้ยายเสียไปทิมได้บ่ แรกรักกัน ไม่เคยไหวหวั่นพลันคำติชม เบื่อรักเหลือคม อ้างดินฟ้าห่างกัน ตอนนี้ป้าก็ เคลียร์ออกจากทางเดิน ว้าว ไหมทอง ไหมทองก็อยากช่วยยายก็เดินลัดหน้าลัดหลังอยู่นี่ละ โอ้ <laughs> อยากช่วยคุณได้ อยากช่วยคุณได้ค่ะ ตอนนี้ก็ คุณลุงกำลังทำเอาตอนั้นขึ้นได้แล้วนะคะสำหรับ พญาจงอางนะคะ ชื่อพันไม้เลื้อยนะคะ ชื่อ พญาจงอาง โอ้โห คุณลุงจะเอาอะไรคะ เอาเชือกฟางเหรอ
อ๋อ หน้าตัดหน้าแต่งนี่คือ
นั่นไง นั่นอยู่ตรงนั้น โอ้โห คุณลุงมองไม่เห็นจริงๆเหรอคะเนี่ย ก็ คุณลุงเดี๋ยวก่อนมัดขึ้นให้ไม่ต้องเอาออกทั้งหมดก็ได้นะเดี๋ยวมันจะไม่มีใบโชว์เดี๋ยวป้าไปเอา ฟางมาให้เดี๋ยวป้าไปเอาฟางมาให้คุณลุงฮะ นี่ไงคะคุณลุง นั่นแหละ ป้าว่ามัดขึ้นหน่อย นี่มัดขึ้นแบบนี้ให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวตัดออกมันก็จะหมด รอนะคุณลุงรอเดี๋ยวไปเอาฟางให้อย่าเพิ่งตัดหมดนะคะมัดขึ้นก่อน
เบิ่งไหมทองบ่ได้ตัดบ่ได้ตัด
เดี๋ยวไปเอา เชือกฟางมาให้คุณลุงก่อนเด้อ นี่ป้ามาเอาฟางตรงนี้นะคะ เอาฟางไปมัด จัดแต่งขึ้นเนี่ยมันดูสวยงาม เป็นระเบียบเหมือนที่เรามัดหลายๆต้นขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เราก็ทำสวนว่าด้วยเรื่องนี่แหละตัดแต่งจัดเก็บขึ้นให้มันดูดีสวยงามนะคะ โอ้โห ไหมทองก็อยากช่วยคุณตาจังเลยเนาะ ว้าวเว้ยอย่าขุดเด้ออีหลาเด้อไหมทองไม่ขุดนะคะลูก ไม่ขุดค่ะอ่ะคุณลุง อ่ะ มาตรงนี้ขึ้นให้ยายหน่อย คุณตามัดขึ้นให้หน่อยจ้า
เบิ่งไหมทองไหมทองไหมทอง
เอาเฉพาะอันนี้ ข้างบนนี้ก็ได้ แต่มันยังอยู่ สวยๆอยู่บนตอนี้ นี่ก็สวยอยู่ ฮะ
ไกลมาก่อน
ช่วยกันคนละสองมือนะคะไม่ช่วยกันคนละมือนะไม่ใช่คนละไม้ละมือแต่ช่วยกันคนละสองมือจ้า เราช่วยกันคนละสองมือ ช่วยตัดช่วยแต่ง แล้วมันก็จะงามงามงาม นี่ เก็บดอกเดียวกัน รวมต้นเดียวกันไหนตัดตรงไหน
มาอีกกันนะ เห็นหมด
อ๋อ
นี่
ว้าวจะสวยแล้วจะสวยแล้ว นี่เห็นไหม มันเป็นกระบวนการที่เราจะย้าย กระถางโป๊ยเซียนมาไว้นะคะ เราจะย้ายกระถางโป๊ยเซียนมาไว้ที่โซนนี้เราก็ต้องย้ายพญาจงอางตอไม้ออกจาก ตรงนั้นนะคะไม้ประดับจะทำให้เป็นโซนของโป๊ยเซียน แล้วก็จะมีชวนชมบ้างนะคะที่อยู่ด้วยกันชวนชมมันก็อยู่ของมันแล้วตรงนั้นก็ไม่เป็นไร แล้วก็จะมีลีลาวดีที่เราปลูกเอาไว้ที่ ท่อแต่ว่าบางทีเราอาจจะเอาลีลาวดีออกก็ได้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ลีลาวดีรู้สึกว่าจะอยู่ละเกะละกะไม่เป็นระเบียบบางทีก็อาจจะเอาออกเราแค่ปักชำไว้ตั้งแต่แรกนะคะลีลาวดีช่อไอ้กิ่งนั้นนะคะปักชำเอาไว้ แล้วทีนี้เอาคุณลุง เดี๋ยวต้องมากวาดอีกทีหนึ่ง เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมา เอาไว้เป็นที่หน่อย เดี๋ยวเราค่อยมากวาดเอาออกไปอีกทีหนึ่ง ว้าว เสร็จไปอีกแล้วหนึ่งงานนะคะก็คืองาน ตัดแต่ง ต้นไม้เครือเถาขึ้น โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะพี่น้องมันล้ม เคเก้ไปนู่นเลยแล้วก็ต้องเอาขึ้นตรงๆว้าวพอยืนตัวตรงก็สวยเลยนะตัวเองสวยเลย ยืนตัวตรงขึ้นแล้วก็สวยงามแล้วจ้า เดี๋ยวป้าจะออกมา มุมนี้คะ อะไรนะคะ อ๋อฟาง มัดอีกใช่ไหมคะ เพราะว่ามันอ่ะคุณลุง กำลังจะเอาไปเก็บจ้าอ่ะ คุณลุงก็ กำลังแต่ง จงอางต้นนั้นด้วยนะคะ มัดขึ้นให้มันดูดีสวยงามเหมือนกันแหละ ให้เข้าขึ้นไปอยู่บน ยอดไม้สวยงามดีๆจะได้ไม่เละเกะละกะนะคะ เนาะก็จะได้ดูไปอยู่สวยงามอยู่บนตอไม้และทีนี้จากที่คุณลุงตัดแต่งออก พอมันไม่กีดขวางทางแล้วมันเกิดยอดออกมาตาม รากในภายหลังด้านล่างนะ ก็เราก็จะปล่อยไว้ให้ดูสวยงามเป็นพุ่มนะคะ เขาก็จะเป็นทรงพุ่มสวยงามอู้ขอบคุณมากค่ะคุณลุงที่ช่วยตัดแต่งแล้วก็ช่วยย้ายช่วย ทำตอนนี้ให้มัน เที่ยงตรงเงยหน้าขึ้นแบบนี้นะไหมทองใช่ไหมอีหล่ะ ไหมทอง น้องหมาไหมทองเมื่อกี้ไหมทองแงนหนาขึ้นมาย่ายว่าจะถ่ายรูปเอาทาสวยๆแต่ไม่เป็นไร น้องมุดอีกแล้วน้องไหมทองไปมุดลงไปขุดหาอะไรอีกแล้วโอ้สำหรับคลิปนี้ก็ความสุขของยายจริงๆเลยนะคะเมื่อเรามีความสมหวังในแต่ละอย่างในแต่ละที่ ในแต่ละอะไรที่เราทำแล้วมันสมหวัง มันก็มีความสุขใจแล้ววันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องตัดแต่งดูแลสวนไปนี่แหละความสุขของยายวัยเกษียณจ้าทำได้หลายอย่างเลยวันนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ